สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาในเกม Cobblemon อีกแล้ว กับเพื่อนของผมที่อยู่นู่นไกลๆอยู่
คนละคนละโลก
คนละโลกเลยครับ แต่ตอนนี้เราอัปเดต patch 1.7 แล้วนะครับผมคุณอาจจะเห็น หน้าตาโปเกมอนของผมเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะ <laughs> เอาละครับ คุณเชนครับ คุณช่วยเดินขึ้นมาได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่กลางทางครับผม <laughs> แล้วผมก็มีเซอร์ไพรส์ให้คุณด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมลืมไปเลย นี่ เราจับตัวนี้มาเป็นของขวัญ <laughs> โอเคครับมาเราไปเจอกันกลางทางนะครับผม คุณอาจจะเห็นทางลับ เอ้ยไม่ใช่
เดินผิดทาง
patch 1.7 อัปเดตแล้ว ผมขี่โคแบทของผมไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> เสียใจมากเลยอ่ะ ผมต้องไปหาตัวอื่นมาขี่ คือในตี้ผมตอนนี้ไม่มีตัวไหนที่ผมสามารถขี่ได้เลยอ่ะ เสียใจ
มันไม่ตีกลับด้วยเศร้า อืม โปเกมอนไม่ตีกลับ
มันไม่ตีกลับแล้วเพราะว่าเราใส่มอนลงไปไม่ได้นะครับผม หรือเพราะว่ามันเวลน้อยกว่าคุณเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ มันก็เลยแบบ เอ้ยหนีดีกว่า ประมาณนั้น
ไม่น่าใช่อ่ะ <laughs> อย่างน้ำมันก็มีแอนิเมชันเยอะขึ้นนะอัปเดตนะ
ใช่ครับ มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับผม เดี๋ยวนะถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่ก็ตรงตัวใครตัวมันเหมือนเดิมนะเนี่ย <laughs> โปเกมอนก็กลายเป็นตีใกล้ไปหมดเลยครับผม
ใช่
ไม่มีตีไกลแล้วนะฮะ อุ๊ยไอติม น่ารักจะไปไหนอะนายอุ้ยน่ารักมากเลย เอ้ยผมขอจับไอ้ตัวนี้ระหว่างเดินไปหน่อยได้ไหมครับ <laughs> จับเสร็จแล้วก็เอาไปยัดในพีอวาแลนเช่ มันจะมืดแล้วด้วยเนี่ย โอ้ยผมอยากได้ตัวนี้ รอสักครู่ผมเห็น Enderman ยืนจ้องผมอยู่ โอ้ นั่นมัน โอ้โปเกมอนใหม่ๆเพียบเลยครับจับได้แล้วครับ โอเคครับไป let's go
แต่สภาพนี้จะรอดจากตอนกลางคืนไหมเนี่ย
นั่นสิครับ
อืม
แต่ว่าโปเกมอนยังมีช่วยตีอยู่นะครับผม แต่แค่มีแต่ตีใกล้
เจอเลจีไอแล้ว
อ้าว โอ้โห ทำไมมันไม่ใช่โปเกมอนอะไรในตำนานนะเนี่ยแหมเกิดรัวเหลือเกิน
โยนทักทาย กดผิด
เอ๊ ตรงไหนนะ แต่ตรงนี้มัน โอ้โห อยู่ที่โล่งด้วย ผมหาไม่เจอห้อง นั่นหรือเปล่านะ
อ้วแกะตาย
โอ้ไม่ใช่อุ้ยอ่ะโอ้ โอ้ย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  โอ้โห เอ้ย โอ้ย โอ้โห ผมตกหลุมอวกาศ โอ้โห เป็นหิมะ อย่างนี้ โอ้โห มีหนาวตายครับผม อันนั้นหรือเปล่านะ เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรสักอย่าง แต่ว่าเรารีบครับ เพราะว่ากลางคืนแล้วจะมีมอนเกิด นั่นไงมาแล้ว โปเกมอนทั้งหลาย มาเลยครับ 5 ตัว เอาให้ครบ จะว่าไปโคคูของผมแปลงร่างได้แล้วนี่นะ งั้นก็แปลงร่างกลางดงตีนอะ แปลงร่างกลางดงตีน
อื้อหือซอมบี้ไล่กวดเอ้ย
อุ้ย โคคุงแปลงร่างแล้ว อุ้ย ลุมเลยครับลุม เฮ้ยจ้ะ โอ้โห คุณผมอยู่ในห้องอยู่ใกล้ๆกับห้องลับแล้วครับผมแต่ตอนนี้ซอมบี้มาลุมผมอยู่ครับผม อ้าว
รู้สึกว่ารอบนี้ มัน spawn น้อยๆนะ
น้อยเหรอครับน้อยตรงไหนครับ
อืม
ผมนี่โดนลายล้อม
ไม่มี ไม่เจออะไรเลยเนี่ยเจอซอมบี้หนึ่งตัวแล้วก็ไม่เจออีกเลย
โอ้โหทำไมคุณโชคดีเงี้ยครับผมทำไมตรงผมนี่แบบคุณอยู่ตรงไหนแล้วครับผม
ไอ้ทะเลสาบด้านล่างละนิดนึงอืมพิกัด800แซด ก็ไม่ไกลละ
ผมอยู่ตรงห้องลับโอ้ย ผมอยู่ตรงห้องโอ้โอ้ creeper โอ้โหข้างหลังผมเลย จะว่าไปแมวไม่ได้ตามผมมาด้วยนี่นะ
อ้าว
ผมอยู่ตรงห้องลับแล้วคุณอยู่ไหน
ตำแหน่งซอมบี้สามตัวไอ้สองตัวกับเป็น creeper
คุณอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไกลๆละอืม
ผมต้องอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะเนี่ยเอ้ยนั่นไงคุณเดินขึ้นขวามาหน่อย
ตอนนี้
โอ้โหมอนผูเพนกวินเพนกวินผม
หรือว่าอยู่ไกลโคตรเกินไปสมอนไม่ค่อย spawn ที่ทีนี้เจอบานเลย
ไม่น่าเกี่ยวนะครับผม อยู่ไหนแล้วนะโอ้ยคุณเดินเลยไปแล้ว <laughs> เดินถอยหลังกลับมา อยู่ทางขวา ขวาขวา อยู่ทางตะวันออกครับตะวันออกคุณเดินไปทางตะวันตกทำไม
พอ หนีตาย
โอ้โห ผมต้องไปรับคุณเหรอเนี่ย
เอาโซลัว โซลัวตายหาไปแล้วโอ้ย
โอ้เสยโอ้นั่นไงผมเจอคุณแล้วฮัลโหล
โอเคแล้ว ก็ตีซอมบี้ไอ้ยตี creeper ใส่ซอมบี้โอเค
เกเดินมาทางนี้ครับผมตรงมาทางนู้นครับเห็นอีกูตรงนู้นไหม
combo สมบูรณ์ เพียบ เออให้มันยิงตัวกันเองไป
โอ้ยโดนแมงมุมกัด
อืม
โอ้โห creeper
อืม
โอ้ creeper โอ้โห
อุ้ย
อย่าเพิ่งตายนะครับคุณเดี๋ยว
ความเด้งเอ้ยเอ้ยว้า
โอ้โหคุณต้องไปวิ่งใหม่แล้วเนี่ย
เออใช่ลืมรักษาโปเกมอนอืม
คุณขุดเครื่องฮิวมาทางนี้หน่อยได้ไหมครับ
ชื่อ
โอ้ย เอ๊ะตัวนั้นมันตัวเมียหรือเปล่าอู้ตัวเมียด้วยโอ้โหแต่โปเกมอนผมจะตายหากันหมดแล้ว เดี๋ยวนายอย่าเพิ่งไป เราขอจับนายหน่อย ไปนะ โอ้โหซอมบี้ ยังไงแล้วผมเป็นอมตะผมอยู่กลางโปเกมอน battle โอ้จับได้แล้วไม่เป็นอมตะแล้วอือหือนี่มี
เออฝากเก็บของด้วย <laughs> ตกพื้นกระจุยมาแล้วล่ะ
ผมอ๋อใช่ผมต้องไปช่วยเก็บสินะแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหโอ้โหโปเกบอลโอ้โหโอ้โหโอ้โหโปเกเด็กด้วยอ่ะโอ้โหโอ้โห ทอสโอ้โหโอ้โห ส้นตีนอะไรเยอะแยะเลยครับเนี่ยของคุณเนี่ยผมเก็บไม่หมดนะเนี่ยของผมเต็มแล้วเนี่ยโอ้โห ต้องเซตที่นี่ว่าเป็นห้องลับหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นห้องประหลาดครับ ไม่รู้มีอะไร Secret Room ครับ ผมอยู่ตรงนี้ปลอดภัยแต่ว่า
แถวนี้มอนก็ไม่ค่อยเกิดอยู่ดีเนี่ยไม่ใช่ไม่ค่อยเกิดไม่มีเลยว่ะ โอเคมีแล้วหนึ่งตัว
ดีแล้วครับ โอ้โหอย่าทักมากครับผม
ตัวเดียว
อ๋อเริ่มเช้าแล้วครับโอ้โหโชคดีจริงๆนี่มันหลุมหลบภัยชัด
เฮ้ยเห็นโคแบทแล้วอืม เอาสเกเลอีกแล้วอ่ะอืม
มี potion ด้วยเอ้าโปเกบอล โอ้โห
โอ้ยหรอก มีขวานอันหนึ่ง อ้อย
เฮ้ย มันไม่มี damage ครับฮัลโหล คุณเอาโปเกเด็กของคุณขึ้นไปก่อน
อืม
ครับห้องลับอยู่ทางนี้ครับผมเช้าพอดีเลยครับอะไรจะขนาดนั้นทางนี้ครับผม นี่ตรงนี้มีห้องลับอะไรด้วย
เดี๋ยวไม่ไหว
ข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้
โอ้เล็ก
มันคืออะไรมันมีอะไรอยู่ข้างล่าง
เป็นไปซีโดนขัง
โอ้ zombie villager มันคืออะไรโอ้มีกล่องด้วยแอปเปิลทองครับผม แล้ว
ลิงเขียบมัน
link cable ของดี โอ้ย
อย่าลืมบอลเขียว
บอลเขียวอ๋อเอาไปเลยครับ จำนวนอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ
อือหือมาดีหน่อยมั้ง
<laughs> โอเคครับ
โอเคเสร็จเตียงมาละอย่างน้อยตอนนี้ตาก็ไม่ต้องไปเล่นสเตเดียมแล้วทำไมแผนที่มันรีอีกแล้วเนี่ย อ๋อมันใต้ดิน
โอ้โหมืด ถือโปเกเด้งได้นะครับผมมันมีแสงในตัวแล้วเขาอัปเดตใหม่ โอเคครับเดินขึ้นทางนี้ครับผมกลับบ้านกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปหา amethyst นะครับผมเพื่อจะมาทำ EXP Share ไปที่หมู่บ้านที่ผมเจอเมื่อ part ที่แล้วครับ หมู่บ้าน Miner Village นะครับผมแต่พอดีอัพ patch ใหม่ครับผมมันก็เลยรี <laughs> ไม่มีบอกว่าต้องเดินไปทางไหน <laughs> ผมมีของขวัญให้คุณแหละแต่ว่าเดี๋ยวกลับหมู่บ้านก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยทำการแลกเปลี่ยนนะ เดี๋ยวลงเหมืองรอบนี้ผมจะไปหาดิกด้าเพิ่มซะหน่อยครับผม ไม่รู้ว่าจะเจออโลล่าฟอร์มหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เจอก็เอาแบบปกติมาแล้วกันครับ <laughs> ผมอยากมีตัวเคาน์เตอร์โปเกมอนไฟฟ้า <laughs> แม่ ไอ้แกะเร็ว
อนาคตอาจจะไม่ได้เห็นมันละ
อ๋อเหรอครับเขาจะทิ้งแกะของเขาแล้วตัวแรกของเขาเขาก็ทิ้งแกะนะ
เออ
<laughs> ใช้นี่ก็ไม่สนด้วย
เซฟ
เย่เขาได้กลับมาถึงบ้านนี้แล้วครับ
TM ไอพัน S slash Y chart Y chart ยังไงล่ะโอ้สวิตช์น่าสนใจกว่า
ถ้าสนใจอันไหนก็เอาไปได้เลยนะครับผมเพราะว่า
เดี๋ยวขอลองใช้หน่อยใช้ยังไงนะ
กดเอาโปเกมอนออกมาครับผมตัวที่อยากได้
อืม
ตัวที่เรียนได้แล้วกดคลิกขวาที่ตัวมัน
โอ้อะแผ่นซีดีเลื่อนรถ
คุณ ผมมีสิ่งที่เรียกว่าลันโทสครับเป็นของขวัญ เซฟบอลเขียวจับให้ด้วยครับ
อืม
เอา
โอ้โห
สนใจเอา ตัวไหนมาแลกครับ
อืมตอนนี้
โอ้โหทำไมต้องเป็นอีกาล่ะ
เดี๋ยว <laughs> รู้ว่าอยากได้เอาตอนนี้
กดแลกเปลี่ยนกดตัว R แล้วก็กดเทรด โอเคครับ
อุ้ยผิดอัน
อ่ะคุณจะ battle กับผมอย่างนั้นเหรอ อ๋อกด trade โอเคครับกดนี่อ๋อ
อืม
trade ครับโอ้โห
วันนี้
สุดยอดเลยครับโอ้ take good care เรียบร้อยครับแล้วก็กดออกขอบคุณนะครับโซรัวคุง
อืม อืม
โซรัวโอ้ไหนดูหน่อยสิเจ้ามีอ๋อเป็น speed เยอะด้วยโอ้ โห
โอ้ยหกปีบอย่าทำอย่างนี้
หกปิ๊บ เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันนะครับผม
ถ้าติดพิษ
เพื่อหา amethyst ซึ่งจะเจอหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมไปรอที่หมู่บ้านนู้นนะครับผม
อัน อืมหมู่บ้านไหน
อยู่ทางทิศตะวันออกครับผม ผมต้องพาคุณไปสินะเพราะว่าแมปคุณไม่เปิด
เออ ใช่ อาร์คเป็น
เขาโดนฟินบ้างแล้วตอนนี้เรารอเช้าวันใหม่ก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไป
ใช่ใช่เน็ต
ตอนนี้เราก็เวลโปเกมอนกันก่อนนะฮะ
มองไม่เห็น
อ๋อใช่จะว่าไปผมมีโปเกมอนที่ผมอยากได้อยู่ตัวนึงนี่นะแล้วก็โอกาสเกิดของมัน จะเพิ่มขึ้นถ้าเป็นตอนกลางคืน เดี๋ยวผมมาครับคุณอยู่แถวนี้ไปนะ
มันก็ต้องเวลกับตัวเวลสูงแล้วสลับตัวเก็บเวลเอาไม่งั้นไม่ไหว
เอ้าแถวนี้ก็มีโซลัวเหมือนกัน โอ้ what the heck ผมไปดูซิว่าโซลัวร่างไหนแต่ว่ามันไม่ใช่พื้นที่หนาวมันน่าจะไม่ใช่โซลัวฮิซุย
อืม
โอเคครับแถวนี้ไม่มีมอนอะไรใช่ไหม โอ้ไอ้นั่นเห็ด อ้าวจับได้แล้วเหรอ Oh no Oh no Oh no anyway เช้าแล้วนะครับสเกเลตันคุงยังไงล่ะครับยังไง คุณน่ะ ตัวนั้นด้วย ไอตัวนั้นด้วย ยังไงล่ะครับไม่โดนโอ้ตัวนี้ บัง บัง เขาถอยไปแล้ว
ซอมบี้อย่าลมถึงคนกำลัง battle <laughs> แล้วซอมบี้ก็โดนย่างต่อหน้าต่อตาอ้าแมวตาย creeper วันดีอะเบิ่มเบิ่มไป เออนั่นแหละไม่มีผล
โอเคครับเช้าแล้ว
ล้างบางซอมบี้ด้วย
เฮ้ย
ติ้ง
มีอีกตัวเกิดครับ ไอ้ลันโทษของคุณนะครับ
อ้อย
<laughs> เกิดแถวนี้เฉย ไม่ได้หายากเลยเนี่ย จะเจอไหมเนี่ย จะมาจับนอกรอบก็กระไรอยู่
แวบ
<laughs> ผมก็ยังไม่เจอว่ามันจะเกิดแต่ครับผม งั้นไม่เป็นไรครับผม เจอรันทดแทน โอ้โห เซ็งมากเลยครับ <laughs> ไม่ได้หายากเลยครับเนี่ย
อืม
เจอก่อนในตัวที่ผมอยากได้เฉยเลย งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมมาทีหลังแล้วกัน เราไปนำทางเข้าไปหมู่บ้านไปเหมืองกันดีกว่า เราจะไปหาอเมทิสนะฮะ เพื่อจะมาทำ EXP Share เวลาคุณตีโปเกมอนนะครับ ตอนจบไฟมันอาจจะมีโอกาส drop TM ครับผม จะให้มีเลือก 4 อัน จะเลือกอันเลือกแค่อันเดียวนะครับผม
อืม
ดูอันที่น่าจะเอาที่สุด <laughs> มาแล้ว งอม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 
ยังก่อวินาศกรรมเรียบร้อย
วินาศกรรม โอเคครับ เราไปหมู่บ้านเหมืองนั่นกันเลยดีกว่าครับ เดินตรงไปทางนี้ครับ
ปะ
เดี๋ยวที่นู่นก็มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ก็ไม่ต้องห่วง
เย่
เราว่ายน้ำทะลวง อุ๊ย โอ้โห นั่นมันปลาดุก โอ้ ว้าว ดีนะครับ ไม่มีซอมบี้นะมาเกาขาพวกเรานะฮะ ถึงแล้วครับ Miner Village อยู่ตรงนี้ครับผม ขึ้นเนินมา โอ้ยแมว
โอ้ย
เดี๋ยวเรามา set spawn point ไว้ที่ center ที่นี่นะครับผม เวลาถ้าเราจะตายในเหมืองเราก็จะตายเกิดใหม่ไม่ไกลนะฮะ
อืม ครับแต่นะในเมื่ออัพร่างได้แล้วท่าใหม่มีไหม
จะมีเป็นขึ้นเตือนที่ไอคอนข้างๆตัวโปเกมอนนะครับผม
เห็น
มันอัปเดต
ใช่เห็นละเห็นละใช่ใช่เห็นละเมื่อกี้ก็เช็คจากวิธีนี้แหละง่ายดีว่าแต่ center อยู่นะ
อยู่บนเขาเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรา โอ้ คุณจับตัวนี้ได้เหรอ ผมก็นึกว่าหม่อน ผมจะตีมันอยู่แล้ว อันนี้เรารอให้มันเช้าอีกวันหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เราก็เวลไปก่อนนะฮะ
One eternity later.
โอเค เช้าแล้วนะครับผม
แมวตาย
นี่ครับ เหมืองที่เราจะลงไปนะฮะ เตรียมให้พร้อมครับ พยายามอย่าตายนะฮะ มันอยู่ไหนเอ่ย ฮิวโปเกมอนให้พร้อมนะครับ
แป๊บนึง
โอ้โห หลุมนี้ใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย โอ้ creeper ผมมีแมวนะ
อืม
โอ้โห โห ถ้ำใหญ่มากครับ โอ้โห creeper อยู่ข้างล่างเพียบเลย แมวอย่าดันผม
เออ จับติดแล้วสักที
โอ้ มีตัว Hidden Ability เกิดด้วยครับผม ซึ่งเป็นตัวที่ไม่อยากได้ครับ
ไหนเข้าทางไหนวะ
อยู่ทางนี้ครับผม อ่ะ เกือบโดนลาวา ทางนี้เลยครับ อย่าล่วงลงไปนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย เราจะลงอย่างไรดี
โอ้โหขอบันได
ไม่
เชือกก็ได้
เชือกอีกแล้วเหรอครับ
อืม
โอ้โห ทางลงก็ชันชัน
เอ้ยนี่ไงเลาะลงเลาะทางลง
โอ้ โอ้โห ทางลง
เอาเหล็กเฉยๆไม่ใช่ทองเออเสียดาย
อุ้ยเหรอโหถ้าเป็นเหล็กก็โอเคนะครับผม เอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลย โอ้โห
มันมีทองแดงเดี๋ยวเอา creeper มาดี
โอ้
ระเบิดทางให้หน่อย
โอ้
ลงไป
อ้าว
<laughs> เรียบร้อยไปลงข้างล่างละ
โอเคครับ แมวของคุณน่ะ
นี่
น่าจะไล่ creeper ได้แล้วนะครับผม เพราะอัปเดตใหม่มา
ทดสอบ ลงไป
<laughs>
โยนโยนแล้วก็ผลักลงไป
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ ทางนี้เหรอครับ
อ่าแมวตายแล้ว
อ้าว ตายเฉย
แมวตายโดนอะไรแทะไม่รู้
อ้าว แต่ว่าข้างล่างนั้นมีมอนจำนวนมากครับผม
มีถังน้ำเทน้ำลงไปไหม
มีถังครับ แต่ไม่ได้เอามา
เออ จริงๆคนคาบถังแล้วเทน้ำลงไปมากกว่าให้เป็นน้ำตก จะได้ขึ้นขึ้นลงลงได้
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาถังน้ำมาก่อนแล้วกันนะคะ
Later.
ลงไปผจญภัยกันต่อเลยครับผม เรามีถังน้ำแล้ว Let's go
ไปไป ตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวผมว่าเราลงตรงที่เตี้ยๆหน่อยดีกว่าไหมครับ
เดี๋ยวเราก็ไปเติม
ไม่งั้นน้ำมันจะลงไปไม่ถึง
ถึงนั่นแหละถึงแล้วเนี่ย
ถึงเหรอ
น้ำมันลงถึงตลอดแหละมันบังคับถึง
เหรอครับ มาครับผมส่งมอนลงไปช่วยก่อนเลยครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยซอมที่นี่มันเลี้ยงซอมบี้ไปกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้ครับ
จะตายละ
โอ้โหคุณ โอ้ มี skeleton ด้วยครับผม โดดหลบ
หนึ่ง
โอ้โห นกของผมนี่ โอ้ย
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับ
อือหือ มันอย่างเยอะแต่ทางที่มันไม่ทางคนขดอยู่ไหน
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย เหล็ก เดี๋ยวเราต้องลงหา amethyst นะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่า โอ้โห ไม่ให้เวลาอธิบายเลยครับ
โอ้ย
มอนแต่ละตัว แต่ตัวไหนเนี่ย เอาตรงนี้ ป้อง Head shot Head shot โอ้โห
โอเคเรียบร้อย
ลูกธนูปักที่คอของคุณแล้วครับ
อื้อหือ ไม่ตายกันหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ดึงออกมา
โอเคถังน้ำเทลงไปเลย
ได้ครับ ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าโอ้ยแบ็คที่ไม่ใช่ซู
ผมมีแล้วครับ
อ้อยยังมีอีกเหรอ
โอ้โห
โอ้ยสเกลเลยอืม
โอ้โห
เออยิงซอมบี้ให้หน่อย เออยิงซอมบี้ไป
โอ้ย เจ็บ
เออโอเค มีมีซอมบี้ไปกินข้าวไปอืม
โอเคครับ
อืมเรียบร้อยสเกลอีกตัว
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โปเกมอนเราไม่ค่อยดุดันเหมือนเมื่อก่อนเลยอ่ะเพราะไม่มี mod นั้นแล้วอ่ะครับผม
แต่มันก็ไม่ค่อยเกิดใต้เหมืองเลยดิ
อ้าว เออนั่นสิครับผมเห็นแต่มอนแบบ
อืม
มอนที่มันไม่ใช่โปเกมอนนะฮะ <laughs> แต่มี
ใช่ เหมืองร้างอีกแล้ว
ตรงนี้มีทางครับผม
ซ่อนอะไรของมันเนี่ยเอ้ยเหล็ก
มีเหล็กด้วย โอ้โห
อ้าวรูเดียวกัน โอ้ ลึกใช้ได้แต่ขึ้นได้ไหม
เออ
ไอ้ยทางนี้นี่นี่ทางนี้ทางนี้มีทางนี้นี่
ไหนครับโอ้ เราจะจำทางออกได้ใช่ไหมครับผม
อย่างแรกเลยมันไปต่อได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับโอ้เหล็กอีกแล้ว
ทางแคบเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย อะไรอะเลปิสเหรอครับ เลปิสอะครับไม่ใช่อเมทิส อเมทิสมันจะเป็นสีม่วงนะครับผม
โอ้ไม่ใช่ จะได้
แล้วก็อเมทิสมันเหมือนจะเป็น
อืม
biome ของมันเลยครับผมมันจะเป็นห้องแบบม่วงๆเลยอะครับผม
อ๋อนึกออกแล้วว่าเป็นยังไงแต่แบบ
อ่า
มันหายากนะ
เราดูระดับ Y ครับผมเพราะเราแปะไกด์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะเจอตรงไหน
ระหว่าง-50 58ถึง30ตอนนี้ก็ยัง3อยู่เลย
โอ้โหเราต้องลงไปอีกเหรอครับ
ฝั่งนั้นลงให้ลึกกว่านี้ ใช่เรายังอยู่ Y 4อยู่เลย
โอ้โห
Y 4 Y 3
เราจะลงอย่างไรให้ลึกกว่านี้
วาดไปด้วย
โอ้ skeleton อีกแล้ว
เฮ้ยสเกลอีกแล้ว โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวทางนี้ตันละหนึ่ง เฮ้ยทอง เยี่ยม
Hidden Ability และทำไมชอบเกิดจังอะนาย
เกิดไม่ว่าแล้วก็ตายอีกแล้วเหรอ
นั่นสิครับ
เฮ้ย creeper อู้มาไงเนี่ย
เออ
โอ้ตัวที่น่าสนใจขอจับหน่อย
คุณจะเจอดิเกรตผมขอจับนะครับโอ้ผมเห็นดิเกรตอยู่ในแมปอยู่ไหนละจ๊ะดิเกรตคัง
เมื่อกี้ หลังน้ำตกมีถ้ำเหรอเออตัวมันไม่น่า
อ๋อนี่ไงดิก้าอยู่นี่ผมเอามันก็ได้เพราะว่า มันไม่ใช่อโลล่าฟอร์มก็จริงแต่อาจก็ได้
ก็ได้ละโอเคแต่โอเค
เอาชิบ
ได้
มือหนักไปหน่อยครับ <laughs> ตายเลยคุณจะหายใจใต้น้ำไม่ได้นะครับออกมา
หายใจได้ถ้าเกิดตัดไปยังไม่รู้ไม่จบ <laughs> โอ้ยจริงจมน้ำตายตั้งนานแล้วแต่นี่อันนี้ยังใช้อุ้ยไปดีกว่าไปเร็วไปเร็ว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 อู้ยเร็ว
อุ้ย
เริ่มลดทันที
อ่า
อ่า
อะอะไรอีกแล้วเหรอครับเนี่ยแลตตาต้าคุ้ง
เฮ้ยนั่นก้อนอะไรนั่นหินและนี่เอ้ยหินหินหิน
เอ้ยโห
หินหินหิน
หินอะไรเหรอครับ
หินอะไรสักอย่าง นั่นน่ะ มาไกลๆเรืองแสงนั่นน่ะ
อ๋อหิน ice stone ครับผม
สีเด่นมาแต่ไกลเลย
ice stone
โอ้ยแป๊บนึง <laughs> หลบธนูกัน
โอ้โอ้ยซอมบี้วิลเลจเจอร์โอ้โห
โอ้ย
มันอยู่ไหนครับเนี่ยผมมองไม่เห็นมันเลยโอ้โหที่แคบโอ้ยโยผมขอโทษ ที่แคบไม่สามารถ
โอเค โอเคซอมบี้ยิงกันเอง <laughs>
โอ้อ๋อตัวรัวผมนี่นะ
เอาหินไฟฟ้าหินไฟฟ้า
หินไฟฟ้าเหรอครับโอ้โห
อืม
ขุดโอ้โหทางนั้นลาวาเป็นทางเลยครับ
ตำแหน่งที่รู้ว่าปักมันมีทางเข้า อืม เกือบกลับไม่ได้
อ้าว อ้าว ทำไมใช้ stone pickaxe ขุดไม่ได้อ่ะ
เอา
อ้าวหินไฟฟ้าผม
ลาก่อย
อ้าวเฮ้ยเสียง โอ้โห
มา มายั่วตีนใน creeper โดยเฉพาะเมื่อกี้
โอ้ยโอ้โห
เพื่อให้มันระเบิดทางให้โอเคมีอีกตัว อ่ะ
โอ้โหโปเกมอนผมตาย3ตัวติดเลยเดี๋ยวคุณอยู่ไหนอ่ะ
creeper กี่ตัวเนี่ยเฮ้ยนี่มันรัง creeper เหรอ
โอ้โห
เออไปบึ้มเออบึ้มให้หมดอืม
คุณ
อืม
บึ้มทางโอ้โห ทางนั้นหรือเปล่าน่ะ โอ้ย โอ้โห creeper อีกแล้วโอ้โหเพน
อืม
EX
<laughs> แถวนี้ไม่มีแต่ creeper creeper
ปึ๊บ โอ้โห
โอ้ มาทางลาวานะทางลาวามาไปได้อีกเยอะเลยโอ้ยแร่ทอง
แป๊บนึงนะครับผมตอนนี้ผมกำลังตีกับซอมบี้จำนวนมากอยู่ ฮัชชะ ทางลาวาเหรอครับทางนี้หรือเปล่านะ
<laughs> ลาปิดอีกแล้ว
เราอยากได้ amethyst ครับไม่ใช่ lapis ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเคปไอ้นั่นนี่เคบิง
อ๋อคาบิงอ๋อคาบิงเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยสเกตทั้งแมงมุมทั้ง creeper เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโซแบทปัดดี
ถอย
ปากแมงมุมไปบึ้มมัน
โอ้โห
บึ้มมันอ้าว
คุณยังมีแมวอยู่ไหมอ่ะ
มันไม่เออไม่ลองทดสอบมาทีเลย
เออ ตรงนี้มืดเชียว
มาข้างหน้าไป Enderman ไม่ใช่แมงมุม
อ๋อม่วงๆคือ Enderman
โอเค creeper หนีไปแล้ว
โอ้ย creeper หนีไปแล้ว
creeper หนีไปแล้ว
ดีครับดี ไปไหนละ creeper
สวัสดี creeper โอเคมันก็ยังบึ้มได้อยู่ดีอะ
โอ้โหก็อย่าเข้าไปใกล้มากครับผม
ข้างหน้ามีเพชรข้างหน้ามีเพชร diamond
เพชร แล้วเราจะขุดยังไงเรามี iron pickaxe เหรอครับ
มีเอามาด้วย
อ๋อดีจังเลย
เยี่ยม
โอเคครับ
2 เม็ด
ไปทางไหนต่อดีอ่ะจัดใจเจ๊
โอ้โหไอ้แร่ไอ้ redstone ละ
redstone ต้องใช้ iron ขุดครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
มี
เอาไป แล้วแต่ใต้แล้วครับขยันเกิดเหลือเกิน
นี่เจอแล้วต้นที่มาของเสียง
โอเคผมมี 19
โอ้ยเชี่ย หลุมหลุมหลุมระวังระวังข้างล่างเป็นหลุมโอเคไม่ใช่หลุมละ
โอ้ย
อะทำใหญ่
เอ้ยเดี๋ยว
ราดน้ำราดน้ำราดน้ำ เออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห มืดเลย
อย่างน้อยเราก็มีทางเดินแล้วนะ
จ้า โอ้ ข้อเสียของแมวตัวนี้คือนึกว่า creeper ไล่ได้ก็จริงแต่ก็นึกว่า creeper เหมือนกันตอนนี้โปเกมอนของผมฟื้นคืนชีพกันหมดแล้วครับ
นัดหนึ่ง
ไปทางไหนต่อดีครับบิลเบอร์อุ้ยดิกดา เฮ้ยอโลลาฟอร์ม
อันนี้ทางใหม่แล้วนะ
เอาแป๊บ
อันนี้มันทางใหม่นะไม่ใช่ทางเก่า
โอ้
แค่ว่าเฉย
เดี๋ยวผมขอกัดจับตัวนี้ก่อนนะครับผมอยากได้มากเลยครับเฮ้ย ability Tangling Hair ด้วยเข้าบอลมาด่วนเลย เจ้าต้องเข้าบอลข้า
เอาเจอโอ้รอบนี้เวล19เอาให้ตัวที่แล้วเวล <laughs> ตัวที่แล้วเวล นี่เวล5
yes ผมได้ตัวที่อยากได้ที่สุดแล้วครับในเมือง
สเกลข้างหน้า
ไปทางนี้เหรอครับอุ้ยโย
ไม่ทางใหม่เฉยไม่มีอะไร
ฮึบโอเคทางนี้ไปต่อก็ได้นี่ครับผมมี โอ้โหตาตาขยันเกิดจังเลยเวล1ด้วยโอ้โหลงไปไหนเนี่ย ฮะ
อืม
โอ้โห
โอ้ลงได้อีก
ลงไปอีก
โอ้เลสโตน
ถ้าเราลงลึกๆก็เราก็จะเจอกับอเมทิสง่ายขึ้นนะครับผม
เพชร ตอนที่ครับเจอเพชรไปไม่ได้เบิ่มกลับออกไปไม่ได้ <laughs> ตายอยู่ในถ้ำอะไร
เฮ้ยเราไม่ตายหรอกครับคุณ
โอ้ยเกับตาย
โอ้โห
อันนี้
ไป let's go ครับ อุ้ยอารอนโอ้ยน่ารักมากเลยครับ โอ้โห
อืม โอเคกลับมาถึงธงใหญ่ที่ <laughs> นั่นนะทีเอาเหล็กมาเอาสวัสดีหมู
เฮ้ยนั่นเพชรครับผมนี่เพชรอยู่นี่เงยหน้ามอง คุณมาขุดหน่อยแป๊บนึง
มันหนึ่งซอมบี้ ตอนนี้ ปราบตรงนี้
โอเคครับ
ปราบปราบปราบ
เรามาหาอะไรกันแน่ครับระหว่าง amethyst กับ <laughs> diamond
มันก็ต้องใช้เหมือนกัน
งูหรือสัตว์
มาแวะเลเวลบ้าง
ก็ดีครับผม กินข้าวกัน regen เลือด โอ้โหคุณช่วยตีตอนที่เป็นอมตะหน่อยได้ไหมครับ
ผมทำได้เลยเหรอเอาหมดอมตะแล้วมันตายแล้ว
ทำได้ คือตอนตี โปเกมอนเนี่ยครับผมคุณกดตัว R ก็สามารถเดินได้ครับผมแล้วก็สามารถตีได้ด้วย เฮ้ย diamond อีกแล้ว
อือหือ
<laughs> พอผมหมดแล้วอ่ะ
เหลือ16อัน
ทำเพิ่มได้ไหมครับ
อืมไม่มีมีแต่
โอ้เหล็ก
flint แต่ไม่มี coal เลย
โอ้โห ทำไมคุณมีแต่ฟิน <laughs> เออ
แล้วก็อ๋อไม่มีไม้ซี่ด้วย <laughs> ไม่มีไม้เลยด้วยซ้
โอ้โห ต้องใช้โปเกเด็กนำทางอย่างเดียวแล้วเนี่ย โอ้ diamond อีกแล้ว
ำยำ
<laughs> คุณ อะไรเนี่ย diamond เยอะไปอะ
มาเก็บ มาเก็บเหล็ก <laughs>
เดี๋ยวแล้ว amethyst ล่ะครับ <laughs> Y -14 เองอะ
มันบอกว่าเจอระหว่างเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าระยะนั้นเป๊ะ
อ๋อโอเคโอ้โหเราจะเจอมาแหละอุ้ยทอง
ๆอื้อหือเลย เลยจำนวนมาก
โอ้โห นั่นอะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เอาสวัสดีซอม อื้อหือ
เอ้าเมื่อกี้ไม่โดนเอ้ยไงโอ้
เฮ้ยแมงมุมแมงอ๋อแมงไอ้นี่แมงมุมไฟฟ้าตั้งสอง
ว้าว
ตกใจหมดเลยมันมีแมงมุมสีฟ้าตาฟ้าเลยเหรอเอาไม่ใช่ หางมัน
โอ้ย 46เนี่ย
อ้าวโดนอยู่ละ อุ้ยสเกเลอีกแล้วมีไม่พอไม่พอ ไม่พอไม่พอแล้วกลับไปก่อน
โอ้
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาต่อ
โหแล้วจะลง
บาทเหลือสามพัน
ครับ
ก็จำทางกลับดีๆแล้วกัน <laughs> เฮ้ย
แล้วจะจำทางนี้มาได้ไหม เรากลับด้วยกันเลยครับจะได้ไม่หลง
2,000 years later.
โอเคครับวันนี้เราก็ยังไม่เจอ amethyst นะฮะ <laughs> เจอแต่ diamond และเหล็กจำนวนมากแทน แต่เรานี้เรากลับมาที่หมู่บ้านเริ่มต้นแล้วนะคะมาตั้งหลักกันใหม่นะครับผมแล้วเดี๋ยวรอบหน้านะครับเราจะไปหากันต่อนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ